สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ช่องที่ทำทองม้วนทองพับและทองม้วนสดนะคะ ของเทศบาลบางเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ คลิปนี้นะคะที่เห็นอยู่นี้ก็คือผักเคลนะคะ คะน้าเคลใบหยักหลังจากที่เราเคยทำคลิปแล้วก็เคยออกงานเปิดสวนผักเคลของเทศบาลบางเมืองนะคะ วันนี้เราได้ออเดอร์มาแล้ว หลังจากที่เราลงเพจ Facebook นะคะ ลูกได้ลงเพจ Facebook เราได้ออเดอร์มาออเดอร์มาแล้วนะคะ ถุงละสามสิบห้าบาทนะคะ สามสิบห้าบาทแปดสิบห้าถุงนะคะของ เอ่อวิทยาลัยกรุงเทพคริสเตียนนะคะ เขาเรียกวิทยาลัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็เลยวันนี้นะคะ เรามาทำให้เขากำหนดส่งของนะคะ วันศุกร์นะคะ ต้องไปส่งที่ เอ่อ วิทยาลัยกรุงเทพคริสเตียนเลยนะคะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ แปดสิบห้าถุงนะคะ ใส่แพ็กเกจสวยงามตามที่ เอ่อ ที่เราได้โพสต์ไว้ในเพจนะคะ เป็นเพื่อนของลูกเองนะคะ เขาเข้ามาติดตามเพจ แล้วก็ได้สั่งออเดอร์มาให้ของขวัญคริสต์มาสปีใหม่สำหรับคณาจารย์นะคะ อันนี้ให้คุณยายทำทองพับนะคะ อันนี้เป็นคลิปทำคะน้าเคียวนะคะ เขียวๆ นี่คือแป้งนะคะ หม้อนี้คือแป้ง อันนี้คือน้ำใบเตยนะคะ ที่เราผสมเป็นเคียวใบเตย อันนี้คือผักเคลที่เราหั่นใส่นะคะ ทั้งปั่นแล้วก็ทั้งหั่นนะคะ ด้วยลงไปเพื่อความเข้มข้นนะคะ เราจะมาให้ดูแป้งเนาะ ดูแป้งในถังที่เราปั่นผักเคลเข้าไปเพื่อความเข้มข้นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น signature หรือเปล่าไม่ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือผักเคลที่เราปั่นลงไปนะคะ เราจะปั่นไม่ละเอียดมากนะคะ เป็นเนื้อผักเคลเห็นไหมคะ นี่ก็คือในถังแป้งของเรานะ นะ หลังจากที่หมดหม้อแล้วคุณยายก็จะมาเอาในถังนะ ส่วนทองพับนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่คือทองพับผักเคลนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผักด้วย มีผักด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือทองพับผัก ทองพับผักเคลใบเตยนะคะ เป็นออเดอร์แรกของเรานะคะ ก่อนปีใหม่ สำหรับท่านท่านใดนะคะ สนใจ หรือว่าต้องการออเดอร์ไปแจกนะคะ ต้องการสินค้าขนมไปแจกนะคะ เป็นขนมมงคลนะคะ เราทำใหม่สดทำตามออเดอร์นะคะ ทุกวันนะ ยังไงก็สั่งมาได้เลยนะคะ ตามเพจ Facebook นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ หรือช่องนะคะ ช่องที่ทำก็คือช่องทองม้วนสาวภูไท ชาแนล นะคะ ติดตามการทำนะคะ ช่องของเราได้เนาะ ตอนนี้ก็มีหลายคลิปนะคะ เป็นเป็นช่องที่ เอ่อทำทั้งทองม้วนทองพับ แล้วก็ช่องที่พาไปเที่ยวด้วยนะคะ ไปทำบุญด้วยงานจิตอาสาที่ร้านทองม้วนเข้าไปร่วมด้วยนะคะ เราจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะสำหรับคลิปทำทองพับคะน้าเคลนะคะ เราขอจบคลิปวันนี้นะคะ วันพุธที่ สิบสาม ธันวาไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะคะ ตอนช่วง ที่เราทำเสร็จนะคะ เราจะมาแพ็คใส่ ใส่ถุงเป็นแพคเกจจิ้งให้ดูนะคะ เราจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับ ทองพับเคลนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคำติชมทุกคำติชมนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ